ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ไปจนถึงวันที่สองมิถุนายน ดาวพระอังคารโคจรควงคู่กับดาวพระราหู นะฮะอยู่ในจุดที่สี่นะครับ นะช่วงนี้ไปจนถึงวันที่สองเนี่ยนะสิ่งที่ต้องระวังบางคนจะมีความวุ่นวายนะครับ นะจากญาติพี่น้องจากคนในครอบครัวต้องระวังมีปัญหา นะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะครับเนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรควงคู่กับดาวพระราหูอยู่ในจุดนะที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง คนในครอบครัว นะฮะหรือเกี่ยวข้องกับบ้านช่อง รถยวดยานพาหนะนะฮะบางคนก็จะมี การซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้นะฮะบางคนก็จะได้ย้ายที่นอนได้เดินทางไกลหรือไปนอนที่อื่นชั่วคราวชั่วครู่อย่างเงี้ยแก้ดวงนะสำหรับท่านใดที่ไปนอนที่อื่น ไม่เช่นนั้นมันแปลว่ามีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องหรือมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับญาติพี่น้องบางท่านเนี่ยมีการปรับปรุง ซ่อมแซม แก้ไข นะฮะเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถนะมีการบางคนต่อเติมบ้านนะปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะฮะหรือว่าบางคนได้รถไปเช็คนะครับ จะแปลอย่างหนึ่งว่านะฮะ จะมีญาติบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือกับคุณนำความวุ่นวายอึดอัดลำบากใจมาให้ด้วยก็ได้นะครับ ดาวเจ้าเรือนสหชาติก็โคจรควงคู่กับดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยนะฮะอาจจะมีปัญหากับอึดอัดกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับเพื่อนร่วมงานบางคนนำความอึดอัดคับใจมาให้หรือ มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีนะฮะใส่คุณได้ด้วยนะครับนะอันนี้ก็ต้องระวังบางคนมีปัญหากับคนในละแวกบ้าน หรือในหมู่บ้านเดียวกันนะฮะเกิดขึ้นก็ได้นะครับ จะในช่วงนี้เนี่ยดาวอังคารอยู่จุดนี้เนี่ย ยังมีดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะฮะได้ย้ายราศีมาตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนในเวลาบ่ายโมงห้าสิบสี่นาที นะฮะซึ่งซึ่งดาว พฤหัสย้ายเข้าสู่จุดอรินะฮะอยู่ตรงนี้ไปจนถึงประมาณเดือนพฤษภาคมปีหน้าโดยประมาณนะครับ นะจึงจะย้ายข้ามราศีเข้าจุดปัตตนิฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ย ท่านที่เกิดลัคนาราศีธนูเนี่ยนะฮะ ระวังผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะทะเลาะกับคนในครอบครัวทะเลาะกับแม่ญาติผู้หญิง มีเรื่องอึดอัดคับใจเกี่ยวกับ บ้านเกี่ยวกับรถระวังมีคดีความมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะบางคนน่ะ ก็อาจจะมีเรื่องจุกจิกอ่ะ หรือเกิดคดีความอ่ะปัญหาเกี่ยวข้องกับที่ดินหลักทรัพย์เกิดขึ้นได้อันนี้ต้องระวังนะดาวพันธุเข้าสู่จุดอริ นะแต่ว่าในข้อดีก็คือบางท่านจะมีการบุกเบิกอะไรใหม่ๆไม่ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนดาวพฤหัสบดียังตีโกนเข้าไปสู่ในเรือนการงานไปหนึ่งปีเต็ม จะเกิดโชคเรื่องงาน นะฮะเช่นได้งานใหม่เกิดโปรเจกต์ใหม่เกิด product ใหม่เกิดสินค้าตัวใหม่หรือมีการขยับขยายงานงานก็เป็นไปได้ นะช่วงนี้ให้ระวังสุขภาพบ้างนะเวลาไปหาหมอหมอเช็คอะไรต่างๆเนี่ย นะเป็นโรคร้ายโรคอะไรก็ต้องแบบ อย่าเพิ่งไปเชื่อนะนะครับเพราะว่ามีโอกาสวินิจฉัยผิด ตรวจอาการผิด นะครับ นะก็ช่วงนี้เนี่ยคุณงามความดีบางทีที่เคยทำเคยสร้างไว้กับใครเนี่ยมันอาจจะไม่ปรากฏมันอาจจะถูกอับแสง เพราะดาวแห่งคุณงามความดีเข้าจุดไม่ค่อยดีในดวงชะตาไปหนึ่งปีเต็ม แต่เรามาเจาะดวงกันในช่วงนี้อังคารอยู่จุดนี้เนี่ย นะต้องบอกว่าใครที่มีสัตว์เลี้ยงลูกหลานบุตรบริวารอาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายได้บ้าง หรือลูกหลานบุตรบริวารเจ็บป่วยนะครับเกิดขึ้นก็ได้ แล้วก็ ดาวการเงินของท่านช่วงนี้เนี่ยก็ยกได้เกณฑ์ดีอยู่นะครับแปลว่ายังไม่ขาดเงินแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีรายจ่ายจุกจิกหรือมีรายจ่ายเยอะ นะครับ ช่วงนี้อธิษฐานจิตขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเอาเงินไปทำบุญนะฮะก็เสริมดวงเป็นสิริมงคลมากนะครับบางคนได้ใช้เงินไปกับการทำบุญการทำคุณงามความดี นะฮะ จะได้เงินเก่าๆก็ได้ นะฮะเข้ามา รวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ดาวพุธเนี่ยยังร่วมกับดาวราหูไปถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมช่วงนี้ก็ต้องระวังเอกสารทางการงานผิดพลาดใครส่งของระวังเขียนผิดจดผิดนะครับ นะหรือใครมีเอกสารที่ต้องดำเนินการนะฮะก็ต้องรอบคอบก่อนจะเซ็นนะฮะ แล้วก็ ใครที่มีสัญญาเงื่อนไขกับใครมันจะไม่เป็นไปตามนัดไม่เป็นไปตามนั้นนะก็ต้องระวังนะหรือว่าระวังเอกสารผิดพลาดระวังมีปากเสียงกับต่างเพศหรือมีปากเสียงกับใครเพราะเรื่องของงานมีปากเสียงกับเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยเพราะดาวพุธร่วมกับดาวราหูอยู่ นะฮะนิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารต้องระวัง หลังจากวันที่สิบเจ็ดเอ่อวันที่เจ็ดนะฮะวันที่เจ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย ไปถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดดาวพุธจะร่วมกับดาวพระศุกร์ เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ นะไทยที่มีคู่เนี่ยนะช่วงนี้เนี่ยนะครับก็จะได้ของพึงพอใจจากเขานะฮะหรือคู่จะมาเอาอกเอาใจมากขึ้นบางคนมีเด็กมาชอบ นะหรือบางคนได้ลาภจากต่างเพศได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือนะฮะ นะแต่ต้องระวังคู่ระวังมีแบบ ต้องแบบผัดกันดีผัดกันง้อได้บ้างนะครับ แล้วอีกมุมนึงเนี่ย ดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยยังสถิตภพปุตตะไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดซื้อหวยให้ซื้อเลขอายุลูกพศเกิดลูกนะครับอายุย่างอายุเต็มพศเกิดอะไรแบบเนี้ย นะหรือว่า มันแปลว่าบางท่านจะได้ ลาภผลจากบุตรบริวารถ้าบุตรบริวารเติบใหญ่นะจะได้ลาภผลจากเขาฮะที่เขาดูแลตัวเองได้ นะแล้วก็หลังวันที่ ยี่สิบห้าไปเนี่ย ดาวพุธจะเข้าสู่จุดอรินะไปจนถึงประมาณวันที่สิบมิถุนายนช่วงนี้ก็ต้องระวังการงานผิดพลาดบ้าง หรือได้ทะเลาะกับใครเพราะเรื่องงานนะฮะหรือการงานมีการแก้ไขแก้ปัญหานะฮะเกิดขึ้น นะฮะระวังเอกสารผิดพลาดนะฮะ ติดต่อผิดพลาดหรือได้พูดไม่ดีใส่คนอื่นหรือมีคนอื่นมาพูดไม่ดีใส่เราหรือได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆที่ยังไม่ถนัดมากนักก็ได้นะ นะครับ จริงๆอ่ะดาวการงานจะโคจรโดดเด่นในวันที่สิบมิถุนายน นะครับไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดจะเข้าเป็นเกษตราธิบดี ไปอยู่ในจุดปัตตนิในช่วงนั้นเนี่ยนะครับการงานจะเข้าที่เข้าทางนะครับหรือจะจัดการดำเนินการเอกสารใดๆที่สำคัญสำเร็จ นะบางคนจะมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาบางคนได้โชคจากต่างเพศนะครับบางคนได้โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่เกิดขึ้นได้แต่ลักษณะของดวงดาวเนี่ย ลัคนาราศีธนูเนี่ย นะในช่วงนี้อังคารราหูในจุดที่สี่เนี่ยมันเป็นดาวคู่ศัตรูนะระวังปัญหาจากญาติพี่น้องหรือญาติพี่น้องเจ็บป่วยคนในครอบครัวเจ็บป่วยหรือบางคนเนี่ยมีเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะฮะนะอันเนี้ยเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ หรือยวดยานพาหนะ นะฮะเกิดขึ้นหรือมีญาติบางคนที่คุณไม่อยากติดต่อหรือเพื่อนบางคนที่คุณไม่อยากติดต่อมันติดต่อมานะไม่อยากพูดคุยกับคุณนะ นะฮะก็เป็นไปได้นะ นะอันนี้ก็ทายเป็นแนวทางนะฮะให้นะ ให้ระวังทะเลาะกับคนรักคู่ครองนะฮะให้มาก นะครับโดยเฉพาะยี่สิบห้าพฤษภาคมไปเนี่ย นะฮะไปจนถึงประมาณวันที่สิบเนี่ยมิถุนาเนี่ยดาวพุธเข้าจุดอริแล้วก็ระวังเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะผิดพลาดได้ ก็สำหรับนี่ทายรวมๆนะสำหรับท่านใดอยากจะเช็คดวงชะตาก็แนะนำลูกศิษย์ผมนะ เขาจะทายแบบ ส่งคลิปเสียงไปนะเนี่ยเขาจะส่งไฟล์เสียงเข้าทางไลน์แบบเนี้ย นะครับเนี่ยคนนี้ดูแล้วเขาบอกฟังจบแล้วแม่นมากๆเนี่ยทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องงานเรื่องความรักสิบเต็มสิบเนี่ย นี่ก็ไปดูเอาเองนะนะครับค่าครูดูหลักร้อยนะลูกศิษย์ผมลูกศิษย์ผมนะนะครับก็จองคิวหน่อยนะครับก็เป็นการดูแผนที่ชีวิตตัวเองไม่ได้ทายพื้นคือไม่ได้ทายนิสัยใจคออะไรอย่างเงี้ยมันดวงคนเนี่ยมันคือต้องทายในเรื่องของวาสนาการงานการเงินความรักสุขภาพหรือบทสรุปโดยรวมของชีวิตจะเป็นอย่างไร นะฮะนะก็คือบางคนมีเป็นพันล้านชีวิตก็หมดนะฮะนะที่เคยดูมาเนี่ยฉะนั้นคุณก็ไปดูรากชะตาจะได้เป็นแนวทางชีวิตบางคนจนๆอยู่บาง ปลายชีวิตก็รวยถ้ารากชะตารวยนะแล้วก็จากนั้นก็ทายอนาคตหนึ่งปีแล้วก็ตอบคำถามนะฮะห้าข้อ นะก็ไม่ต้องแบบนัดเวลาที่ตรงกันก็รอคลิปอย่างเดียว สำหรับท่านใดอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ตอนนี้ค่าครูค่าเรียนเนี่ยเคยเป็นหลัก สองสามหมื่นอะนะเคยช่วงสามหมื่นนะฮะ ตอนนี้ผมลดลงมาเหลืออยู่หลักพัน เพื่อให้คุณได้เรียนรู้นะเป็นคอร์สออนไลน์ นะครับ นะซึ่ง อันนี้ก็ผมทำเป็นวิดีโอเป็นตอนๆไว้แล้วใครอยากจะเรียนก็ทักแอดมินไปกันแล้วกันนะแคปหน้าจอนี้ไปด้วยนะจะได้ส่วนลด ในช่วงนี้ ฉะนั้นแล้วท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลนะนะครับ วัตถุมงคลเนี่ยก็เป็นวัตถุมงคลที่สร้างตามพิธีกรรมโบราณที่ผมศึกษามานะครับ สร้างเนี่ยผมเอามาบูชาด้วยตัวเองด้วยนะนะครับก็เลยแบ่งไปให้สำหรับส่วนที่เหลือเพราะต้องสร้างตามจำนวนที่เป็นมงคล ด้วยแล้วก็อาศัยตำแหน่งดวงดาวที่ดีแต่มีวัตถุมงคลหลายอย่างนะแต่ว่าในที่นี้ก็จะแนะนำ อันนี้เป็นสมเด็จ พระมหาจักรพรรดิหรือ พระพุทธสิกขีที่หนึ่งหรือพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งเป็นเอาง่ายๆคือเป็นเครื่องรางเป็นตัวแทนนะฮะของพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง ด้านหลังเนี่ยเป็น อักขระโบราณนะฮะที่นำ เอา อักขระโบราณเนี่ยนะฮะที่มันแปลว่าเป็นบทสรรเสริญพระพุทธคุณนะฮะห้าสิบหกห้องซึ่งข้างหลังเนี่ยจะมีคำโบราณห้าสิบหกคำนะครับ นะซึ่งเอามาจากบทสรรเสริญพุทธเจ้าครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์นะฮะบางสายก็จะนำมาสร้างเป็นยันเกาะเพชรนะฮะบทเนี้ยนะครับเป็นคำเนี่ยเอามาเรียงเป็นยันเกาะเพชรบางครูบาอาจารย์เอามาเรียงเป็น คาถากระทู้เจ็ดแบกหรือเป็นอิติปิโสแปดทิศนะครับ นะหรือว่าเป็นเขียนในยันวิจัยสงครามนะล้อมรอบชะตาก็มีนะครับอันนี้คือเป็นยันที่ขลังมากนะแล้วพิธีกรรมดีมากและปลุกเสกในวันเสาร์ห้าที่ผ่านมานะอันนี้คือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิหรือพุทธสิกขีที่หนึ่งผู้ใดบูชาก็จะเป็นที่หนึ่งนะฮะชีวิตก็จะก้าวหน้าขึ้น นะแล้วก็เสริมดวงทุกด้านนะ นะด้านใดๆการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ นะก็อันนี้ก็คือเป็นคาถาที่พุทธคุณฝอยท่วมหลังช้างเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะฮะพุทธคุณประมาณนี้ได้นะหมายถึงว่าจะค้ำชูอุดหนุนชะตาผู้ที่ปฏิบัติดีนะผู้ที่มีแรงศรัทธานะ อันนี้คาถาด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนการบูชาดาวอัตเคราะห์ทั้งหมดแปดตัวด้วยอ่ะแปด แปดดวงนะด้วยนะ นะเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเสริมในเรื่องของแบบ ยศศักดิ์การเงินการงานนะฮะโชคลาภนะฮะ ป้องกันภัยป้องกันศัตรูใครคิดร้ายเป็นภัย กับเขากลับไปนะครับอันนี้ก็ถ้าใครอยากได้นะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok จริงๆเครื่องรางก็มีประสบการณ์เยอะนะสร้างมาหลายอย่าง นะตามตำราโบราณและพิธีกรรมโบราณและก็ที่สำคัญใช้ตำแหน่งดวงดาวตามวิชาโหราศาสตร์ภารตะ นะเอา ก็ก็เอามาให้ดูเนี่ยนะประสบการณ์บางคนเนี่ยเนี่ยบูชาพระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีไปเนี่ยนะครับ นะเมื่อวานขอพรเกิดโชคใหญ่ได้เงินมาครึ่งล้านเนี่ยเนี่ยคนนี้เขาบอกอัศจรรย์มาก คนนี้ก็เหมือนกันเนี่ย มีโชคนะเขาก็ส่งหน้าบัญชีมาให้ดูเนี่ยได้เงินสองแสนแล้วก็แฟนไม่เคยซื้ออะไรให้เลยทั้งชีวิตก็ซื้อทองให้ห้าบาทด้วย สรุปแล้วก็ บางคนก็เนี่ยบูชาพระศรีวลีไปอย่างเงี้ยนะที่ปลุกเสกตามพิธีกรรมโบราณนะ เนี่ยเขาซื้อรถด้วยเงินสดราคา เก้าแสนหกพัน บาทเขาบอกเขาถูกหวยต่างประเทศได้เงินมาล้านสาม เนี่ยเขาส่งมาให้ดูเนี่ย นะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์แต่ในการบูชาเครื่องรางนะก็มีเยอะ บางคนเขียนยันไปอย่างเงี้ยได้สามี ต่างชาตินะแล้วก็เขาซื้อทองซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินให้มาอุปถัมภ์อันนี้ก็มีก็ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ นี่เป็นเครื่องรางตามครูบาอาจารย์ตามเกจินะฮะที่ ที่ผมศึกษามากันแล้วกันนะครับก็เอามาแบ่งปันให้นะครับ นะท่านใดที่อยากจะได้เครื่องรางวัตถุมงคลนะที่เป็นของคู่กายก็ทักแอดมินกันแล้วกันวันนี้สวัสดีครับ